เริ่มต้นนะครับมาติดตามกันที่จังหวัดเชียงใหม่กันก่อนนะครับ ประชาชนและก็นักท่องเที่ยวได้ร่วมกันใส่บาตรอย่างเนืองแน่นเลยนะครับบริเวณถนนสายวัฒนธรรมด้านหน้าลานอนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัยโดยมีพระสงฆ์ก็ออกมารับบิณฑบาตนับร้อยรูปเลยนะครับ ที่เห็นอยู่นี้นะครับพระภิกษุสามเณรวัดศรีโสดาพระอารามหลวงจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้เดินลงมาจากบันไดนาคเพื่อรับบิณฑบาตประมาณ100 รูปครับโดยมีพี่น้องประชาชนก็นำข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็น้ำดื่มมาร่วมใส่บาตรและก็รับพรจากพระสงฆ์เพื่อความเป็นสิริมงคลเนื่องในวันขึ้นปีใหม่ 2564 ถือว่ามากันเนืองแน่นเลยนะครับ
ขณะเดียวกันค่ะพ่อค้าแม่ค้าที่นำอาหารสำเร็จรูปมาจำหน่ายชุดละ 20 บาทให้กับนักท่องเที่ยวเพื่อใส่บาตรก็บอกว่าขายดีมากก็หมดลงอย่างรวดเร็วค่ะเป็นโอกาสให้นักท่องเที่ยวได้ทำบุญในวันขึ้นปีใหม่พร้อมทั้งกราบไหว้ขอพรครูบาศรีวิชัยนักบุญแห่งล้านนาที่บริเวณอนุสาวรีย์เชิงดอยสุเทพเพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนที่จะเดินทางขึ้นไปกราบสักการะองค์พระธาตุดอยสุเทพและเดินทางไปท่องเที่ยวตามแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติหรืออุทยานต่างๆค่ะเพื่อรับลมหนาวก็ทำให้การจราจรย่านถนนห้วยแก้วในวันนี้ติดขัดเป็นอย่างมากเลยค่ะ
โอ้โหติดขัดอย่างที่เห็นเลยนะครับ